สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมที่ดินเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้าของขายแค่ที่ดินนะครับ ส่วนตัวบ้านเจ้าของจะรื้อไปทำบ้านสวนนะครับ ที่ดินมีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่กับอีกสามสิบเจ็ดตารางวานะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเชียงรายประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ อยู่บ้านโป่งฮึ้ง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ภาย ด้านหน้าของที่ดินนะครับ ติดถนนนะครับ มีหลักเขตนะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ อยู่ใจกลางหมู่บ้านนะครับ อยู่ห่างถนนหลักเชียงรายเทิงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ อันนี้ระแวกเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ ด้านในตัวบ้านพื้นตัวบ้านเป็นค่อนข้างเก่านะครับ เจ้าของจะรื้อนะครับ จะรื้อให้นะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ถ้าปรับพื้นที่ดีๆนะครับ เคลียร์พื้นที่ดีๆ เอาบ้านออกแล้วก็ปรับพื้นที่ดีๆนี่สวยนะครับ เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ด้านหลังพื้นที่จะอยู่ติดลำเหมืองนะครับ ติดลำเหมือง ในภายในพื้นที่ตัวบ้านนะครับ เป็นสวนแล้วกันนะครับเนาะ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ หลายต้นนะครับ ร่มรื่นนะครับ จากจุดแนวรั้ว ที่ถ่ายโฉนดเมื่อกี้มานะครับแนวรั้วจะตรงมาเลยนะครับ ตรงมาแล้วก็จะมีหักมุมนะครับหักมุมขวาออกไปนะครับ จะเป็นรูปตัว L อะครับแปลงนี้นะครับ นะครับ เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีต้นไม้ ใหญ่ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นถ้าปรับพื้นที่ดีๆนี่ เที่ยวทางดีๆนี่สวยเลยนะครับ ด้านหลังแปลง นี่ครับมีเขตแนวรั้วนะครับ แนวรั้วเดิมนะครับ มีบ่อปลาเล็กๆนะครับ มีบ่อปลาขนาดประมาณ เจ็ดเมตรคูณสิบห้าเมตรนะครับ ด้านหลัง ตรงนู้นก็จะเป็นลำเหมืองนะครับ เป็นลำเหมือง แปลงนี้อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับพื้นที่หนึ่งไร่สามสิบเจ็ดตารางวานะครับ ทำบ้านทำสวนในตัวได้เลยนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ สามารถต่อรองโดยตรงกับเจ้าของราคากับเจ้าของได้นะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากนะครับกว้างแล้วก็ลึกนะครับเป็นแนวลึกมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลย เราไม่ต้องมองตัวบ้านนะครับเพราะว่าเจ้าของขายแต่ที่เปล่านะครับ อยู่ใกล้เมืองเชียงรายนะครับ ใกล้เซ็นทรัลใกล้ตลาดล้านเมืองนะครับ สนใจแปลงนี้ทักทายกันมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกไปจาก แปลงนี้นะครับว่าประมาณกี่เมตรนะครับ ด้านหน้าแปลงที่เราขับผ่านมาเมื่อกี้นะครับ สองข้างทางเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ นะครับซอย เจ็ดจุดหนึ่ง นี้นะครับ ซอย เจ็ดจุดหนึ่ง เลยเราจะเลี้ยวขวานะครับ ขาเข้ามาก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ด้านหน้าของเราคือถนนหลักเชียงรายเทิงนะครับ นะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับ บ้าน ที่ดินที่ถ่ายนะครับนะครับ ถ้าไปซ้ายมือก็จะไป เมืองเชียงรายนะครับถ้าไปด้านขวาก็จะไปทางเทิงนะครับ จากจุดนี้ห่างจากเซ็นทรัล สิบสอง กิโลเมตรพอดีนะครับผม สองกิโลเมตรพอดีเลี้ยวเข้าซอยเจ็ดนี้นะครับ